ยาคูขึ้นมาเฉย เนี่ยหิวยาคูเฉยเลยว่ะไอ้สัส เอาไหม
ซื้อไหมเนี่ยเอาไหม อะไร
ตังค์สดกูอยู่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ สาวสวยนักเรียนไทยขายยาคูลท์กลางถนนครับทำเอาคนจีนถึงกับอึ้งกับความสวยครับ แต่ก่อนไปรับฟังเนื้อหาครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy พี เอ็ม ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบาย หรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุด สลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้มสองต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องนิวบ๊ะบ๊ะ แล้วก็รอรับบริการได้เลย ก็คลิปนี้ครับบอกเลยครับว่าไวรัลสุดๆในโซเชียลจีนครับ เพราะอะไรนั่นหรอครับ ก็เพราะว่าสาวไทยบ้านๆนะฮะ ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับกำลังเดินขายยาคูลท์ริมถนนครับ แต่กลับทำเอาชาวจีนทั้งประเทศถึงกับอึ้งตาค้างกันไปเลยครับ เรื่องมันเริ่มมาจากคลิปสั้นๆเพียงไม่กี่วินาทีครับ ที่มีคนถ่ายนักเรียนสาวสวยในชุดนักเรียนไทยครับกำลังเดินกลางถนนรถติดไฟแดงแล้วก็เดินมาขายยาคูลท์ให้กับคนขับรถครับ ปกติเราก็จะเห็นกันอยู่ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่รอบนี้พิเศษตรงที่หน้าตาเธอสวยมากครับ เหมือนกับนางเอกหนังผสมกับนางงามเดินแฟชั่นวอล์กยังไงอย่างนั้นครับ ชาวจีนที่ได้เห็นคลิปนี้ครับก็ถึงกับคอมเมนต์กันรัวๆครับว่านี่มันนางฟ้ามาเกิดชัดๆ บางคนก็แซวครับว่าทำไมผมไปเที่ยวไทยไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่ความสวยนะครับ แต่ภาพนักเรียนไทยในชุดเรียบร้อยเดินยิ้มๆ อยู่กลางถนนพร้อมกับขวดยาคูลท์นี้ มันกลายเป็นเสน่ห์แบบไทยๆครับ ที่จีนไม่เคยได้เห็นมาก่อน จนหลายคนแชร์และกดไลค์กันเป็นแสนๆเลยทีเดียวครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่านี่คือเสน่ห์แบบไทยๆที่ไปไกลถึงแดนมังกรครับทำให้ชาวต่างชาติได้เห็นถึงความจริงอีกด้านหนึ่ง ว่าความสวยความน่ารักไม่จำเป็นต้องอยู่บนเวทีประกวด หรืออยู่ในวงการบันเทิงเสมอไปครับ บางครั้งความธรรมดานี่แหละครับ คือสิ่งที่ไม่ธรรมดาครับ คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรครับ ถ้าเจอสาวสวยขายยาคูลท์แบบนี้ คุณจะซื้อกี่ขวด หรือจะเหมาไปหมดเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนต่อน้องสาวนักเรียนไทยเดินขายยาคูลท์กลางถนนกันได้เลยครับ มากันที่ความคิดเห็นท่านแรกครับ ก็ได้มากล่าวออกแนวชื่นชมแล้วก็เห็นใจน้องครับว่า สาวไทยเป็นคนใจดีจริงๆครับ ยิ้มเก่งแล้วก็เข้าใจคนอื่น แต่เห็นทำงานกลางแดดแบบนี้แล้วก็สงสารเลย ป่วยง่ายอีกต่างหาก คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ทุกวันนี้ผมเห็นผู้ชายชุดตุ๊กตาขายของริมถนนแถวบ้าน แดด สามสิบ องศาเต็มๆ โอ้โห คนไทยนี่แข็งแกร่งกันจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับกล่าวว่า ฉันขับรถผ่านไปตั้งหลายรอบไม่เคยเห็นเลย แบบนี้ต้องเรียกว่าโชคดีของคนไทยแล้วล่ะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ผมดูแล้วก็สงสารเธอเหนื่อยมาก ถ้าเราไม่ซื้อสุดท้ายเธอก็จะเลิกขายไปเอง แต่ถ้าเราซื้อเธอก็จะสู้ต่อไป โอ้ยลำบากใจจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ที่ไทยมีแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมากนะครับ พวกเธอทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูก เห็นแล้วก็อดเคารพหัวใจพวกเธอไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าน้องคล้ายกับนักแสดงนางเอกเรื่องฉลาดเกมโกงครับว่า ทำไมหน้าตาเขาดูเหมือนเด็กที่ชอบโกงข้อสอบในห้องเรียนเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็ได้มาชื่นชมน้องสวาทหยดย้อยเลยครับว่า คุณคือสาวไทยที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นจริงๆ ดวงตาเหมือนดวงดาวระยิบระยับอยู่ในนั้นเลย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ นี่มันเด็กมัธยมต้นแน่ๆ ดูจากชุดนักเรียนก็รู้ เอ็นดูมากๆเลย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ชุดเดรสแบบนี้คล้ายกับออดรีย์ เฮปเบิร์นใน Romantic Holiday เลย ยิ่งเน้นเอวยิ่งสวยหรูไปอีก ท่านต่อมาครับก็ได้มาแสดงความใจป้ำนะฮะว่า ปกติถ้ามีแต่คนแก่ขายผมคงจะไม่ซื้อหรอก แต่ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ซื้อหมดกระเป๋าแน่นอน <laughs> ท่านต่อมาครับก็ได้มามองโลกในแง่บวกสุดๆครับว่า ใครจะไปรู้ ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เธออาจจะกลายเป็นลิซ่าคนต่อไปก็ได้ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ คุณคือสาวไทยที่สวยที่สุดจริงๆ เพราะผมเป็นกำนันอยู่จีน ยังไม่เคยเห็นใครงดงามเท่านี้เลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ไปไทยตั้งหลายครั้งทำไมไม่เคยเจอความสวยขาวใสแบบแสงจันทร์แบบนี้บ้างนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ สาวไทยนี่สวยจริงๆ เห็นแล้วอยากจะซื้ออะไรก็ได้จากเธอทันทีเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้ชายสมัยนี้นะครับ วิ่งหาภรรยาจากทั่วโลก แต่ถ้าที่เจอสาวไทยคนนี้คงไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ แต่ทำไมคนไทยที่ผมเจอในเกมชอบเรียกคนจีนว่าไวรัสนะ ฉันเสียใจจังเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ พูดตรงๆนะครับ สาวไทยก็ปานกลางแหละ ขี้เกียจไม่ดีเท่าสาวญี่ปุ่นหรอก แต่เจอคลิปนี้ เอ๊ะ ทำไมผมถึงอยากไปไทยทันที แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายครับ หน้าตาคล้ายกับนางเอกหนังสยองขวัญที่ผมเคยดู ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่อน้องสาวนักเรียนไทยที่เดินขายยาคูลท์กลางถนนนะครับ ถ้ามีเรื่องไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ